บอยศิริชัย ผู้ซึ่งมุ่งมั่นที่จะนำพาศิลปะหมอลำให้ก้าวไปในทิศทางที่สดใสที่สุด ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา เราได้หล่อหลอมเสียงลำที่เคยมีเพียงเครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้น ให้กลายเป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่และตระการตา เราสร้างสรรค์เวทีที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง เพื่อนำพาวัฒนธรรมอีสานให้ก้าวไกลและเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ แต่ทุกความสำเร็จทุกการเติบโตที่เกิดขึ้น ไม่เคยมีครั้งไหนที่เราเดินเพียงลำพัง ทุกครั้งที่เราเหนื่อยท้อแท้ เราก็มีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่คอยส่งแรงใจ เปรียบดั่งสายลมที่พัดให้ต้นกล้าเติบโต และในวันนี้รวงข้าวแห่งความสำเร็จได้สุกปลั่งเต็มที่ พร้อมที่จะมอบความสุขให้ทุกคน และในวันนี้การเดินทางที่มุ่งมั่นตลอดทศวรรษ ได้นำพาพวกเราจากจุดเริ่มต้น จากดินสู่ดาวที่เจิดจรัสบนท้องฟ้าแห่งวงการหมอลำ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทศวรรษแห่งความยิ่งใหญ่ บอยศิริชัย และคณะหมอลำใจเกินร้อย พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขความยิ่งใหญ่อลังการ และตราตรึงใจที่สุดให้กับมิตรรักแฟนเพลงของเราทุกคน